สวัสดีครับพี่ๆทุกคนนะครับ กลับมาพบกับผม Copy Trade กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในวันนี้นะครับ ผมมี trade breakdown นะครับ ในคู่ของทองคำนั่นเองนะครับ ที่อยากเอามาแชร์เอามาแบ่งปันให้กับพี่ๆทุกคน นะครับ เผื่อว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ จังหวะที่ผมได้มานะ พี่ๆมันเป็นจังหวะของ ต้นปีเลยนะครับ ต้นปีของปีใหม่ สองพันยี่สิบสี่ นี่เลยนะครับ เป็นจังหวะไหนนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูแล้วกัน นะครับ ลักษณะของแผนที่ผมได้แชร์ไว้นะครับ ก่อนที่จะข้ามปีนะครับ ก่อนที่จะข้ามปีคือแผนนี้เลยอ่านะครับ ผมขึ้นรูปไว้ให้นะครับ ตรงนี้คือผมกำลังสอนน้องกรอยู่นะครับ เป็นนักเรียนตัวต่อตัวนั่นเองนะครับ ก็เลยได้ให้แผนแชร์ไว้ให้หน้าตาประมาณนี้นั่นเองนะครับ ต่อมาเดี๋ยวผมพาไปดูวิธีคิดแล้วกันนะครับ ว่า แผนแผนเนี้ยนะครับ ผมมองยังไงทำไมผมถึงหา sell นะครับ ก่อนอื่นกลับมาที่กราฟปัจจุบันกันก่อนนะครับ ตอนนี้ทองคำก็วิ่งออก sideway อยู่แถวๆนี้เนาะนะครับ แต่เดี๋ยวผมแชร์แผนปัจจุบันไปให้ด้วยนะครับ ว่าทองคำตอนนี้ผมวางแผนยังไงนั่นเอง โอเคไหมครับ เผื่อจะได้เป็นแนวทางให้กับพี่ๆได้นะครับ แต่ว่าถ้าเอาไปเล่นแล้วแหกอย่ามาโทษกันละกันนะครับ อ่าโอเคนะ ทุกคนอ่ะกลับมานะครับ ผมพาไปดูก่อนเลยจุดที่ผมได้มามันอยู่แถวๆนี้ นะครับ จุดที่ผมได้ sell มานะ พี่ๆมันอยู่แถวๆนี้นั่นเองนะครับ แต่ทำไมผมถึงหา sell นะครับทำไมผมถึงหา sell ก่อนอื่นเลยขอพาไปดู time frame day ก่อนเลย นะครับ ออกไปดู day ก่อนนะครับ ทองคำจังหวะแบบนี้พี่ๆมันไม่ได้เจอกันง่ายๆนะ นะครับ ทองคำ time frame day นะครับเขาทำอะไรไว้เราลองมาดูกันนะครับ ใน time frame day เนี่ยพี่ๆจะสังเกตเห็นว่าแถวๆบริเวณโซนนี้นะครับ มันเคยเป็นแนวต้านสำคัญนั่นเอง นะครับ มันเคยเป็นแนวต้านสำคัญมากี่ทีก็รับอยู่อ่านะครับ มากี่ทีก็รับอยู่ แล้วพี่ๆเชื่อไหมว่าถ้าเป็นมือใหม่นะครับ หลายๆคนพอเห็นมันกลับมาแถวๆนี้อีกทีหนึ่งเนี่ยเขาจะ sell กันนั่นเอง นะครับเขาจะ sell sell กันรัวๆเลยนะ แต่ผมไม่ไม่ค่อยอยาก sell นะครับ เพราะว่าทองคำเนี่ยพอมันทดสอบไปหลายครั้งเนี่ยนะครับ มันมีโอกาสสูงที่มีโอกาสจะเอาเบรกขึ้นไปได้ นะครับ มีโอกาสจะเอาเบรกขึ้นไปได้นะครับ เพราะฉะนั้น เล่นแนวรับแนวต้านเนี่ยมันต้องดูนิดนึงนะครับ แบบนี้ผมมองว่ามันอันตรายแล้วรอบที่สี่แล้วนะ ถ้ากลับมาเนี่ยมีโอกาสเบรกขึ้นไปนะครับ แต่การเบรกขึ้นไปของเขาอ่าเราลองซูมมาดูใกล้ๆนะครับ การเบรกขึ้นไปของเขาตรงนี้ มันไม่ใช่การเบรกจริงนะครับ มันเป็นการ fake out หรือว่าเบรกหลอกนั่นเองนะครับ ลักษณะแท่งเทียน day ประมาณนี้ครับ ผมเห็นแล้วผมรู้สึกว่า ไม่ไม่น่าผ่านนะครับ ถ้ามันย้อนกลับลงมาเนี่ยคือเราหา sell ได้เลยนะครับ จริงๆผมเองก็มีจังหวะ sell มาตั้งแต่ตรงนี้ละ นะครับ ได้ sell มาตั้งแต่แถวเนี้ยไปรอบหนึ่งแล้วนะครับ หา sell หา sell แถวๆพวกนี้แหละ อ่า นะครับ ก็ได้ sell กันกับนักเรียนมาเนาะก็ไม่รู้ว่าจำไม่ได้ว่าวันนั้นข่าวอะไรนะครับ ก็ลุ้นกันมาปิดแถวๆเนี้ยพอละเลิก นะครับ เสร็จแล้วถ้ามันย้อนกลับมาถึงโซน buy พวกนี้ครับ เราค่อยหา buy กลับไปใหม่ นะครับ ก็จะเป็นโซนประมาณบริเวณนี้นะครับ ที่สามารถหา buy กลับขึ้นไปได้ นะครับเพราะฉะนั้นก็สามารถเล่นตรงนี้ได้รอบนึงนะครับเล่นตรงนี้ได้รอบหนึ่งนะครับปรากฏว่าตอนมันกลับขึ้นมาเนี่ยผมก็ค่อนข้างเชียร์ sell นะตอนแรกนะครับแต่มันไม่ยอมลง นะครับลงไปก็ลงไม่สุดนะครับเสร็จแล้วก็ยังย้อนกลับขึ้นมาใหม่ นะครับพอมันย้อนกลับขึ้นมาแผนสุดท้ายที่ผมแชร์ไว้ให้นักเรียนนะครับก็คือมันไม่มีโซนอื่นแล้วนะครับการย้อนกลับมาเนี่ย พี่ๆถ้าเราสังเกตนะครับมันจะมีเหลืออยู่โซนเนี้ยโซนหนึ่งนั่นเอง นะครับมันจะมีเหลืออยู่โซนนี้โซนหนึ่งนะครับที่ดูดีเนาะเป็น order block เกรด A บวกของเรา นะครับเพราะฉะนั้นถ้าย้อนกลับมาบริเวณโซนเนี้ยเป็นโซนสุดท้ายแล้วนะครับที่เราสามารถหา sell ลงไปได้นะครับแต่ถ้าเขาเบรกโซนนี้ขึ้นไปเนี่ยผมมองว่าทองคำอาจจะขึ้นไปต่อ นะครับถ้าเขาเบรกขึ้นไปนะอาจจะกลับไปเป็นขาขึ้นต่อแล้วนั่นเอง นะครับเพราะฉะนั้นในเมื่อมันไม่เบรก นะครับในเมื่อมันไม่เบรกแล้วย้อนกลับลงมานะครับสิ่งที่ผมเห็นนะครับก็คือว่าใน time frame หนึ่งชั่วโมง เขามีการเสียทรงลงมาแล้วนั่นเองนะครับนี่ เอาแบบภาพใกล้ๆเนาะนะครับอย่างเงี้ยเขามองว่าผมมองว่าเขามีการเสียทรงลงมาแล้ว นะครับเพราะฉะนั้นถ้ามันย้อนกลับมาเนี่ย ผมมองว่าเราสามารถหา sell ได้นะครับโซนที่ผมรอก็จะมี order block A บวกตรงนี้โซนหนึ่ง นะครับแล้วก็จะมีโซนไส้เทียนสดใหม่ตรงนี้โซนหนึ่งนะครับอ่าใครยังไม่ได้ดู ในคลิปของ order block นะครับลองไปดูก่อนได้เนาะที่ผมทำสัมมนาไว้กับ เอ็กแคป นะครับเพราะฉะนั้นนี่เลยเป็นสามแผนนะครับที่ผมได้หา sell ลงมานั่นเองหรือว่าได้แชร์ไว้ให้น้องกรนั่นเอง นะครับเพราะฉะนั้นมาถึงสามโซนนี้เราก็สามารถหา sell ลงไปได้ นะครับแต่โซนแรกเนี่ยผมแหกนะ นะครับโซนแรกเนี่ยผมแพ้ไปก่อนนะครับก็ลบตรงนี้ไปหนึ่ง นะครับปรากฏว่าสุดท้ายเนี่ยเขาก็ได้ไหลขึ้นมาต่อนะครับจนมาถึงโซนบนนี่เลยคือผมนี่ได้ราคาปลายไส้มาเลย นะครับเพราะมันมาแบบจิ้มนิดเดียวเองนะครับแล้วมันก็ลงไปแล้วเพราะฉะนั้นโซนไส้เทียนสดใหม่แบบนี้พี่ๆอย่ามองข้ามนะ นะครับถ้าเราเจอเนี่ยสามารถเล็งไว้เป็นโซน order block ได้ นะครับแต่ถ้ามันไม่สดใหม่แบบนี้แล้วล่ะ อ่ามีไส้จิ้มจิ้มขึ้นมาแบบนี้นะครับ ถ้าแบบนี้ผมมองว่ามันไม่สดใหม่แล้วนะครับผมก็จะไม่เล่นโซนนี้อาจจะไปรอโซนบนเลยก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ผมก็เลยได้มานะครับราคาเนี่ยผมจำไม่ได้ว่าแถวไหนแต่ผมตั้งเผื่อ space ไว้นะ น่าจะประมาณเจ็ดสิบ เจ็ดสิบแปดจุดแปดนะแถวๆนี้ นะครับน่าจะประมาณนี้ที่ผมได้ลงมานะครับเพราะฉะนั้น วิธีคิดเนี่ยนะครับผมไล่มาจาก time frame day เลย นะครับแล้วลงมา เอช สี่ ไล่ลงมา เอช หนึ่ง นะครับแล้วก็ค่อยมาหาเทรด จังหวะพวกนี้เอานะครับแล้วที่ผมยังมั่นใจว่ามันมีโอกาสลงอยู่เนี่ยพี่ๆเพราะอะไร นะครับหนึ่งมันออกไปติด time frame ใหญ่ของเราเนาะ time frame day แถวๆเนี้ยนะครับที่เคยเป็นแบบ การ fake out ตรงนี้นะครับสองนะครับถ้าเราได้ sell ลงไปเนี่ยพี่ๆเห็นตอนที่มันขึ้นมาไหม นะครับ เห็นตอนที่มันขึ้นมาไหมตรงเนี้ยครับ มันขึ้นแบบ ไม่ค่อยสวยนะ อ่า มันขึ้นมาไม่ค่อยสวยนะครับ ตรงเนี้ยลักษณะแบบเนี้ยผมมองว่ามันคือ liquidity นั่นเอง นะครับ มีโอกาสสูงที่เขาจะลงมากวาดตรงนี้ได้ นะครับ ถ้าเรารู้ว่ามันมีโอกาสทำแบบนี้ เราก็ sell มันลงมาแบบนี้ก่อนได้นะครับ เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยเลยเป็น entry หนึ่งของผมเนาะที่ผมลุ้น sell ลงมานะครับ แต่ผมก็ค่อนข้างที่จะเอาตรงไส้เลยนะ ตอนแรกนะครับ คาดหวังว่าเฮ้ยอยากให้กินให้หมดเลย นะครับ แต่ผมไม่ได้ปิดหมดตรงนี้นะ ผมไปปิดแถวแถว ยี่สิบนิดๆนะครับจำไม่ได้แล้วว่า ยี่สิบ เท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวลองดูภาพเอาแล้วกันนะครับอ่าเพราะฉะนั้นนี่คือแผนแรกที่ผม sell ลงมานะครับ ต่อมาผมได้ไม้ pending ตรงนี้มาแล้วนะครับ ผมไปหาจังหวะเติมไม้เพิ่มที่ time frame ห้า นาทีนั่นเอง นะครับ เราลองเข้าไป ห้า นาที สิ่งที่กราฟทำก็คือ พอมันมาถึงโซนตรงนี้แล้ว นะครับ มันมันถึงนิดเดียวเลยนะครับ แบบถ้าผมไม่เผื่อ space เนี่ยผมเองก็ตกรถ นะครับอ่าหลังจากนั้นเนาะมาถึงโซนปุ๊บ ถ้า time frame ห้า นาทีมีการเบรกแง่งแรกตรงนี้ลงไปได้ ผมจะมองว่านี่คือการเสียทรงของ time frame เอ็ม ห้า ทันทีนะครับ ย้อนกลับขึ้นมาเนี่ย มีโซนไหนดูดีเราสามารถหา sell ตามลงไปได้นะครับ อ่าเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องทำคือรอนั่นเองนะครับ รอให้เขาเบรกตรงนี้ไปก่อน นะครับ ไม่ต้องเบรกตรงนี้นะพี่ๆไม่ต้องเบรกแบบมาหา high หา low รอเบรกตรงนี้ก่อนอะไรเงี้ยไม่ต้อง นะครับ ถ้าถ้าถ้าห้านาทีไม่ต้องรอตรงนี้นะครับ เบรกแง่งแรกเนี่ยก็นับได้แล้ว นะครับอ่าเพราะฉะนั้นย้อนกลับขึ้นมาเรามี order block โซนไหนดูดีอยู่นะครับ มันก็คือโซนนี้นะครับ อ่าเพราะฉะนั้นตรงนี้เลยเป็นไม้เติมไม้ที่สองของผมนะ ที่ผมได้ sell ตรงนี้ลงมานะครับ แต่ผมเองก็ไม่ได้เอา stop loss ไว้แบบนี้ เพราะว่ามันเสี่ยงเกินไป นะครับ มันเสี่ยงเกินไปทำแบบนี้ไม่ได้นะครับ เราต้องยกขึ้นมาไว้ข้างบนนี้นั่นเอง นะครับ ผมก็เลยลุ้น sell ไม้เนี่ยลงมาต่อ อ่านะครับ สุดท้ายเขาก็ลงมาให้นะ ก็ลงมาให้นะครับ ผมก็ไปหา ที พี จริงๆเนี่ยถามว่าจะลุ้นไปปิดแบบเอาเยอะด้วยกันหมดเลยได้ไหมก็ได้นะครับ แต่ นะครับ ผมเองก็อยากได้เงินเข้ากระเป๋าซะหน่อยเนาะ <laughs> นะครับ ผมก็เลยไม่ได้ไปปิดขนาดนั้นนะพี่ผมเล็งไว้เป็นแถวไหนนะครับ ผมเล็งไว้เป็นแถวแถวนี้ อ่านะครับ ผมมองว่าแถวเนี้ยครับ มันเหมือนทำเป็นโซน เอส อาร์ Flip ไว้หรือว่าแนว รับแนวต้านที่ถูกผลักไปผลักมาเนาะ เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยผมมองว่าเฮ้ยถ้ามันลงมาเนี่ยอาจจะติดก่อนก็ได้นะครับ ผมน่าจะ ที พี ไปแถวแถวสี่สิบสามนะ อืมนะครับ เดี๋ยวลองตั้งแป๊บหนึ่ง อ่ะนะครับ ผมน่าจะ ที พี ไปประมาณแถวแถวนี้แหละ นะครับ อ่าเพราะฉะนั้นนี่คือไม้ที่ผมลุ้นลงมาเนาะจำไม่ได้ว่า สี่สิบสาม หรือ สี่สิบห้า เท่าไหร่แถวแถวนี้นะครับ เดี๋ยวลองดูรูปเอาละกัน นะครับ แต่เหตุผลการที่ผมมาแบ่งปิดตรงนี้ก่อนเพราะว่า เวลาเรามีสองไม้แล้วเนี่ยพี่ๆมันบริหารง่าย นะครับผมเอาไม้เนี่ย สิบ อาร์ สิบ กว่า อาร์ เนี่ยเข้ากระเป๋าไปก่อนผมก็ happy แล้ว นะครับแล้วไม้เนี่ยทุนดีผมก็ลุ้นไปต่อแบบนี้ได้นะครับอันนี้คือชิลๆเลย นะครับเพราะฉะนั้นผมก็ลุ้นลงมาสุดท้ายเขาก็ลงมาให้ ที พี หนึ่งจนได้เนาะแต่ว่าไม่ได้มีจังหวะเติมไม้ต่อแล้วนั่นเองนะครับผมก็เลยปิดตรงนี้ไปเก็บเข้ากระเป๋าสบายใจไปก่อนนะครับที่เหลือถ้าลงมาเลยผมก็ลุ้นให้มันไปเก็บแถวแถวไส้เทียนพวกนี้เลยเลิกนะครับ อ่าแต่เราลองมาดูสิ่งที่กราฟมันทำต่อ นะครับเนี่ยมันไม่ยอมไปไหนนะครับมัน sideway วิ่งไปวิ่งมาแถวนี้นะครับแล้ววันนั้นข่าวประกาศออกมาเนาะ น่าจะเป็น non-farm หรือเปล่านะครับที่ประกาศออกมาแล้วมันทำให้กราฟขึ้นไปตรงเนี้ยนะครับซึ่งผมเองก็วางแผนไว้กับพี่ๆนักเรียนในกลุ่มนะครับว่าถ้าเราอยาก sell ให้ปลอดภัยแถวๆในเนี่ยพี่ผมไม่เล่นเลยนะ นะครับแถวแบบเอ้ยโซนนี้โซนแถวๆนี้อะไรพวกเนี้ยผมไม่สนเลย นะครับเพราะผมมองว่ามันไม่แข็งแรงนะครับมันมีโอกาสเป็นสภาพคล่องได้นะครับมันดูน่าเกลียดเนาะง่อยๆไหลๆไม่ค่อยชอบนะครับแต่โซนที่ดูดีมันอยู่ตรงไหนเราลองออกไปดูสี่ชั่วโมง อ่านะครับชัดโคตรเลยนะครับตรงนี้เองนี่ตรงนี้นี่เองนะ นะครับตรงนี้แหละคือโซนดูดีของเรา นะครับถ้ามันทะลึ่งขึ้นมาถึงโซนเนี่ยครับเราก็สามารถหา sell ลงไปได้ นะครับผมก็เลยได้ลุ้นไม้ตรงนี้ไปก่อนไม้หนึ่งนะครับ เอส แอล ไว้บนนี้ถ้าโดนผมก็ลบหนึ่ง นะครับแต่ถ้าได้ลงไปเนี่ยค่อนข้างคุ้มเลยนะครับเอาหนึ่งไปแลกสิบทำไมเราจะไม่เล่นใช่ไหมนะครับผมก็ลุ้น sell ลงมาต่อนั่นเองนะครับ อ่าหลังจากนั้นกราฟก็ใจดีย้อนลงมาให้ แต่ไม่ถึงนะครับไม่ถึง ที พี นะแจ้งเตือนผมไม่ดังนะตรงนี้นะครับแต่ว่าวันนั้นผมก็ผมเองก็ได้เปิดกราฟเข้าไปดูนะครับซึ่งราคาที่ผมเห็นนะพี่ๆมันอยู่แถวนี้แล้วอ่ะในใน เอช หนึ่ง นะครับมันอยู่แถวนี้แล้วนะครับผมเลยมองว่าเฮ้ย มันจะถึงอยู่แล้วอ่ะนะครับแต่มันไม่ถึงแบบเนี้ยไม่ต้องไปเสียดายนะครับถ้าเราเปิดกราฟมาแล้วพี่ๆแบบตั้ง ที พี ไว้ตรงนี้แต่กราฟมันถึงแถวๆนี้แล้วก็มีติดติดขัดขัดเนี่ยนะครับเราสามารถเก็บไปก่อนได้เลยนะครับแต่ผมจะมีทริคให้นะว่า อยาก ที พี ปลอดภัยเราต้องทำยังไงอ่ะเดี๋ยวผมไปบอกนะครับ โอเคเพราะฉะนั้นผมน่าจะได้ปิดแถวๆบนๆนี่เลยนะครับแถวๆยี่สิบกว่าๆนี่เลย นะครับผมได้ปิดแถวๆนี้แหละแล้วก็ได้บอกนักเรียนในกลุ่มไปแล้วด้วยเนาะว่า โอเคนะครับพี่ๆทองคำเนี่ยผมขอจบรอบตรงนี้ก่อนนะคือพอใจแล้วนะครับสบายใจมากแล้วมาถึงตรงนี้ก็ปิดไปเลย นะครับ อ่าเพราะฉะนั้นผมก็ลุ้นมาตรงนี้นั่นเองนะครับแต่ที่ที่ผมอยากเสริมให้พี่ๆคืออะไร นะครับถ้าสมมุติว่าเราอยากเก็บ ที พี นะครับถามว่าเอาตรงไส้เนี่ยมันก็มันก็คุ้มเลยนะ นะครับแต่ถ้าเราอยากเอาปลอดภัยนะครับเราต้องเอาที่เนื้อ นะครับถ้าผม ที พี ที่เนื้อเนี่ยโอ้โหจบละนิดนิดหน่อยหน่อยเองไม่ต้องไปเสียดาย นะครับเพราะฉะนั้นหลังจากนี้ถ้าใครจะ ที พี เล็งเนื้อเนื้อไว้นะครับถึงจะปลอดภัยเนาะโอเคไหม นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้แหละคือเทรดที่ผมได้มานะครับแต่หลังจากเนี้ยผมไม่ได้เล่นแล้วนะครับทองคำนะตรงเนี้ยเสียดายเหมือนกันนะตกรถไป นะครับตอนที่มันย้อนมาตรงนี้ตรงนี้ก็มีข่าวเหมือนกันนะครับจำไม่ได้น่าจะเป็น ซี พี ไอ เนาะ นะครับที่กราฟมันขึ้นมานะครับสะบัดไปรับออเดอร์ แล้วก็เอาลง นะครับ นี่ยังไม่ใช่นะ อันนี้ผมก็ไม่เล่นเลยนะครับ ไม่เล่นเลย ไม่อยาก buy นะครับทำไมไม่ buy นะครับ เพราะว่าผมมอง sell อะนะครับ <laughs> ผมมอง sell ผมก็เลยไม่เล่น buy ตอบง่ายไปไหมเนี่ยนะครับเออแต่ผมมอง sell นะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือตรงเนี้ยครับเขายังไม่ได้ไปเคลียร์ liquidity ให้หมดนะครับ ผมกลัวว่าเฮ้ยถ้าผมไป buy ในเนี้ย ผมอาจจะไปเป็นรายย่อยหรือเปล่านะครับ ผมไม่ไม่กล้าเล่นในนี้นะครับ แต่ถามว่าเอาถ้ามันขึ้นไปเลยล่ะ ก็ไม่เป็นไรนะครับ ไม่เข้าแผนผมผมก็ไม่เล่นนะครับ เพราะฉะนั้นนี่คือเหตุผลที่ผมไม่ buy นะครับ อืมหลังจากนั้นนะครับ เดี๋ยวนะมันเหมือนจะมีการสะบัดไส้ขึ้นไปรับก่อนตรงนี้แหละนะครับ ก็มีนักเรียนในกลุ่มได้มาอยู่นะครับ ผ่านกองทุนกันไปถึง สอง คนเลยนะครับสำหรับวันนั้นเนาะอ่าก็ถือว่าสวยดีนะครับ จังหวะเนี้ยถ้าใครอยากเล่นก็พอเติมลงมาได้นะครับ เพราะอะไรเพราะเขายังกินไม่หมดนั่นเองนะครับ เวลากินไม่หมดเนี่ยเราก็สามารถหา sell เพื่อลุ้นไปกินให้หมดได้นะครับ เสร็จปุ๊บจบรอบเลิกนะครับ แต่ตรงนี้ผมไม่ได้เล่นนะครับ เพราะว่าผมไปเล่น จี ยู อยู่นั่นเองนะครับอ่ะโอเคนะครับ หวังว่า case study นี้จะมีประโยชน์กับพี่ๆเนาะผมได้มาเนี่ย รวมๆแล้วประมาณเท่าไหร่นะครับ สามสิบสาม บวกอีก ตีว่า สิบ แล้วกันนะครับ สามสิบสามอ่ะบวกอีก สิบ เป็น สี่สิบสาม ลบไป หนึ่ง เหลือ สี่สิบสอง แถวๆนี้นะครับ อันนี้คือที่ผมได้มาเนาะเอากลมๆประมาณนี้นะครับ แล้วก็ปัจจุบันราคาอยู่ตรงไหนอ่ะอยู่ตรงนี้เลยนะครับ ทองคำปัจจุบันนะครับ ราคาเนี่ยเขาขึ้นมาถึงแถวๆนี้แล้วนะครับ แล้วตัวผมเองมีแผนยังไงต่อนะครับ อันนี้ไม่ได้ชวนให้ให้เชื่อสัญญาณหรืออะไรนะครับ แต่แค่แชร์มุมมองของผมเองนั่นเองนะครับ ผมมองว่าตอนนี้ครับทองคำเนี่ยเขามีอยู่ สอง โซนที่น่าสนใจในการหา sell นะครับ ถ้าขึ้นมาถึง สอง โซนเนี่ยครับ ไม่รู้นะว่าจะมาวันไหนนะครับ แต่ถ้ามาเมื่อไหร่เนี่ยเดี๋ยวผมจะเล่นนะครับซวยสุดๆของผมคือลบสองนะครับ แต่ถ้าผมได้ลงไปเนี่ยยังไง อาร์ อาร์ มัน cover อยู่แล้วนะครับ ยังไงมัน cover อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยคือแผนที่ผมกำลังเล็งไว้อยู่สำหรับทองคำนั่นเองนะครับ พี่ๆท่านใดมีแผนยังไงก็สามารถมาแชร์กันในกลุ่ม Discord ได้นะครับ Discord ฟรีของผมใครยังไม่ได้เข้า คลิกที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับพี่ๆทุกคนละกันนะครับ ไว้เดี๋ยวถ้ามีคลิปไหนน่าสนใจหรือว่ามีเทรด breakdown คู่ไหนที่ผมอยากมาแชร์ให้อีกนะครับ เดี๋ยวผมออกมาทำเป็นคลิปให้ละกันนะครับ ผมสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กันหน่อยละกันนะครับ ไว้เดี๋ยวมีคลิปไหนน่าสนใจเดี๋ยวผมออกมาทำให้อีกนะครับสำหรับ อี พี นี้ผม Copy Trade ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ